เรียบร้อยครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเรียบร้อยนะแม่เนาะ
ทีมงานแสนศิริครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลาย แสนศิริที่รัก จงโชคดี3 2 1ไป
ไป
การเดินทางครับ
ไป
การเดินทางจังหวะแรกถือว่าดีมากๆครับสำหรับทีมงานแสนสิรินะครับ
ไปไปไป
ที่นี่เลย
โอ้
แน่นมากๆนะครับจับตาเลยนะครับ
นี่แหละคือฐานจอยนะครับ
ครับครับ
ยอดมากๆนะครับสำหรับทีมงานแสนสิรินะครับผม เกียรติทำงานนะครับทีมงานแสนสิริ
อุ้ยตายตายตายระบบการเผา รุนแรงมากๆนะครับ
ข้อแรกนิมิตนะครับ
จอยจอยจอยคือเผาแห้งเถอะเอ้ย
ระบบการเผารุนแรงนะครับ
ดันนะครับดันนะครับท่านี้นะครับรอลุ้นที่ความเบานะครับ
บินสูงครับ
โย
การบังหางเริ่มทำงาน
พออูนะครับ
เอา360
หัวไฟยังมาเปิดนะครับ
ถือว่าเห็นไงนะครับบางนี้นะครับเพราะว่าด้านตัวลงมานิดๆนะครับ
โอ้ดันตัวนะครับดันตัว
หัวไฟแย้มเปิด
ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ ขึ้นไปขึ้นไป
ไปเรื่อยครับ
ปูนทุกอย่าง
สมบูรณ์ครับ
รอลุ้นที่โชคที่มานะครับสำหรับทีมงานแสนสิรินะครับบางนี้
เปิดแล้วบ่หัว
เขาคักแต่พ่อ
มันตรงนะครับองศาตรง
หัวเปิด
ข้อ200วินะครับทีมงานบอกมา
ตัวใหญ่เหมือนเดิม
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
ไฟแย้มเปิดนะครับทีมงานแสนสิริ
หาง
หาง
รักนะครับ
เย่
หางดีครับแสนสิริครับ
เอาซ้ำ
เบาดีนะครับ
มารถแดงกับพ่อหรอว่าเอาอะไร
หล่นนะครับหล่นความเบานะครับ
เริ่มเรียนแล้วเริ่มเรียนแล้วเริ่มเรียนแล้วลงแล้วเริ่มเรียนแล้วเรียนแล้วเรียนแล้ว
ควรเริ่มจางออกจางออก
นะครับ
ลงแล้ว
ถอดหมวกได้หรือเปล่านะครับ
ตัวสองพี่ม่อนว่าน
เปิดไปได้การถือว่าได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่ารอลุ้นมันสิเปิดหมวก
ความเบา ถือว่า ดีมากๆ
ฟังมาหันได้เลขสี่
ความเบาดีมากครับ
ฟังนี่ได้เลขเจ็ดบาทนี่
เบาดีมากๆ
มอดมอด
ได้เลข
นะครับ
สาไฟมอดสา
เจ็ดบาท
ลุ้นกันที่องศา
อุ้ยเลขสามบาทนี่
ยังนะครับควร
37 37 37
130ผ่านไป
37 3
130ผ่านไปครับ
โอ้อีก200ก็จะเจ้าตัวนั้น
หมดสนุกหมดสา
มอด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  หางดีกว่าพรหมนิมิตนะครับ
หางถือว่าสุดยอดของน้ำหนักหาง
เบาไว้ครับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆลุ้นกันไปเรื่อยๆ
เบา นานาเอาดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
ไปนะครับ
ดับแล้วครับเบา
ทดลองหลับ
แทบจะไม่ขยับที่เดิม
ข้างๆควนปุ่มนี่นะครับ
ที่เดิมครับมองข้างๆควนปุ่มนะที่เดิมมัน
แก้วละ5 บาทครับผมขายน้ำ
ไปเรื่อยนะครับโอ้ตัวใหญ่ทว่าจอย
ควันมันหลากเลยจังหวะ ควันมันดันจังหวะ
นี่นะครับ
ดังว่า เบารุ่น หัวหลานกูบาทห้าหัว
เบาไว้ครับเบาไว้พ่อเอ้ย
ตีตลอดอยู่ตีตลอดอยู่
บอกไปยังเลยเขาบอกหยอกกันเล่นซื้อครับก็อยากกินน้ำหลังหางถือว่า
เบาไว้พ่อเอ้ยของค่าเดียว
เบาครับไปละ
ดีนะครับ
นอกบ้านนี่เด้อพ่อเอ้ย
เจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นปัดไปดอกปู
เบาครับเบาไปตามลมครับ
เอาหมองเป็นแปลนนะปูนะ บ่ลงแห้งแล้วครับ
แมบมองเก้านั่นครับมองเก้านั่นฟ้าสลวนน่ะแมบ
ยังสูงหัวใจ
นี่บ่ฟ้าไล่นี่ฟ้าไล่ขาวนี่
ขาวนั่น เอา
ขาวยักยักไล่ๆนะครับขาวยักยักไล่ๆเบิ่งไปน้ำอย่ามาเบิ่งนะครับ
ครับ
เบิ่งไปน้ำ
70ผ่านไป
70ผ่านไป
เป็นเสียงไล่ตั้ง
ลุ้นกันนะครับ
70ผ่านไปครับอุด
หางแทบบอกกระดิกเลยนะครับ
โอ้โหเบา
แสนสิริ
80ก็ผ่านแล้ว
80ผ่านไป ขาวไล่ตั้งครับเนี่ยเบิ่งขาวไล่ตั้ง
นี่ครับชัดเจน
เหลื่อมภาพ
ขาวไล่ตั้งครับเบาเป็นเบาไปตามร่มครับนะขาวสลัว
เบาดีมากๆ
90
เบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป
90 ผ่านไป
เปิดหมวกได้บ่เขาก็หลุดไป
90 ผ่านไปครับ
ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับหมวกราคาหมวกที่50 300
ไปเรื่อยๆครับอยู่ห่างได้อีกเป็นร้อยพุ่นน่ะ
ผ่านไป
ผ่านไป
โอ้300ผ่านไปได้อีก80 พุ่นน่ะ
เลข 60 สูสีมากๆ
ผ่านเว้ย
ได้อีก80
เออน้องการเห็นกันทุกคน
ราคาหมวกที่50
20
20 ผ่านไป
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 เลข50โมมลุด
กินมือกินบ่หลาย
หมดเลยครับจังหวะนี้
จะกินหรือไม่
เย็นเลข50จะได้กับโมม
เบิ่งนะครับ
30
30ผ่านไป
30ผ่านไป
40 50กิน5วิ กิน 60ไป
60ครับ
เบิ่งนะพ่อเนี่ย
60 60 ครับ60ครับ
เบิ่งนะครับ40ผ่านไป
60 40
40พันไปครับ
60
60ครับผม
บ่ถึงเว้ยบ่ถึงเว้ย
55
55
เบิ่งนะครับ
ยังครับยัง
50
ต่ำลงมา
วีด
จังหวะสุดท้าย ความเป็นจริงให้พี่น้องนะครับความเป็นจริงให้พี่น้องเซียนยักษ์กับยูนี่เซียนไรกับยูนี่355
355ครับ355ครับ